วันนี้ลองแวะร้านอาหารจีนดูนะครับ วันนี้เราสั่งเซต 79 บาทนะครับ ก็จะมีบะหมี่แห้ง มีเกี๊ยว แล้วก็มีน้ำซุปนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าต่างหาก ครัวนะครับ ร้านเพิ่งเปิดได้น่าจะ 2 วันนะครับ อาหารมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาชิมรสชาติกัน แต่คิดว่าดูจากสีแล้วอาจจะต้องมีการปรุงกันนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวมาชิมก่อน รสชาติใช้ได้นะครับ แต่เราเป็นแบบคนไทยต้องปรุงเพิ่มนิดนึง มาชิมซุปดู ซุปก็โอเค อันนี้เกี๊ยวทอด จริงๆผมว่า <laughs> มันอร่อยนะครับ แต่ว่ามัน ยังไม่ถูกใจคนไทยนิดนึง เดี๋ยวเรามาปรุงกันแป๊บหนึ่ง ที่ปรุงเพิ่มไปก็จะมีเป็นซอส น่าจะเป็นจิ๊กโฉ่วนะครับ แล้วก็ พริกปั่นออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับผม แล้วก็มีพริกปั่นสีแดงออก เผ็ดเค็ม แต่เราใส่ไปเยอะนะครับ ก็จริงๆรสชาติพื้นฐานเราว่าโอเคนะครับ อันนี้ น่าเป็นกากเจียว เดี๋ยวคราวหน้า เราน่าจะมาลองเป็นซาลาเปากับ เกี๊ยวนึ่งบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าโอเคครั้งต่อไปก็จะเป็น แผนกับเป็นยำของเขาที่ไว้ใช้กินกับโจ๊กนะครับ ในตัวเกี๊ยวนี่เขาจะมีน้ำด้วยนะครับ น้ำซุป ชื่อร้าน LI JI FOOD นะครับ อยู่ตรงข้าม แบ็คคาเวียร์เอ็กเซคิวทีฟคลับนะครับผม ชุดของผม 79 บาทบวกน้ำเปล่าไปนะครับ น่าจะเป็นประมาณ 90 กว่าบาทนะครับ แต่วันนี้มีส่วนลด 30% นะครับ วันนี้ก็จ่ายไปทั้งหมด 67 บาทครับผม ก็ถือว่ารสชาติ ตัวบะหมี่นี่แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ส่วนตัวเกี๊ยวผมว่าผมโอเคกับการ หมักหมูของเขาแล้วก็การทำของเขานะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาชิม เป็น เกี๊ยวนึ่งบ้างครับเสี่ยวหลงเป้าบ้างแล้วก็ซาลาเปาบ้างครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ